รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำครับ
ไหวไหมขึ้นมาไหวไหม ทีมงานดูครับทีมงาน ใต้น้ำเฮ้ยมันนานจังอะ เฮ้ย ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคงจะคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้ดีครับโซ่แส้และกุญแจมือ <laughs> ถ้าเจอสิ่งเหล่านี้ผูกมัดเอาไปรับรองว่าเคลื่อนไหวไม่ได้นั่นก็คือถูกพันธนาการนั่นเองครับแต่วันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมรู้จักกับศิลปะอีกแขนงหนึ่งครับถ้าทุกคนเห็นแล้วจะต้องงงครับว่าเขาสามารถหลุดจากพันธนาการนี้ได้อย่างไรครับ <laughs> ศิลปะนั้นก็คือการหลุดพ้นจากพันธนาการครับ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับน้อง
คริสตันครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คริสตันสวัสดีนะครับผม น้องคริสตันครับทำไงเนี่ยมันจะหลุดได้ยังไงเนี่ย
โอ้โหอันนี้พี่ต้องปลดเองนั่นแหละครับ
แค่นี้ ได้แล้ว
อันนี้พันเอาไว้
โธ่แค่พันเอาไว้เฉย
โอ้โห อ๋อ
ต้องถามน้องคริสตันก่อนนะครับว่าไอการปลดพันธนาการน่ะลองขยายความที่มันคืออะไร
จริงๆแล้วมันเป็นการแสดงของทางยุโรปเป็นการแสดงโบราณนะครับอันนี้ต้องบอกก่อน
ครับ
มีตำนานนักมายากลคนหนึ่งชื่อฮูดินี่ ครับผมก็ชอบ การแสดงแนวนี้ครับผมแล้วก็ไปร่ำเรียน
ศึกษามา
ครับผม
เมืองไทยมีกี่คนที่เรียนแบบนี้โชว์แบบนี้
โชว์แบบนี้ตอนนี้ในเมืองไทยมีผมคนเดียวครับ
เยอะ
ครับผม
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวน้องลองโชว์ให้ดูสักอย่างสิว่าการปลดพันธนาการนี้ทำอย่างไร
อ่ะได้ครับ ครับผมเชือกอยู่หนึ่งเส้นอันนี้
ครับ
จับอย่างนี้นะครับสองมือแล้วดึงแรงๆว่ามีรอยต่อมีรอยขาดไหม
ครับ ไม่มี
ของจริง
ของจริงสิ
ให้ดูผ้ามีอะไรซุกซ่อนไหมครับ
ผ้าไม่มีครับไม่มี นี่ไม่มีผ้าคลุมโต๊ะจีนนี่แหละครับ
โอเคก่อนอื่นผมจะนั่งตรงนี้นะครับแล้วดูนะครับเอาเชือกมัดขาเอาไว้
ครับ
เดี๋ยวพอผมนับ1 2 3พี่ดึงแรงๆนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวโอ้โหพี่
อ่ะทำไมอ่ะ
เต็มที่เลยนะพี่
ก็บอกให้ดึงก็ดึงสิครับ
เดี๋ยวคราวนี้ผมวางแบบนี้เอาข้อมือผูกปมบนข้อมือผม
ครับ
โอเคอ่ะผูกเลยครับผูกดึงแน่ๆนะพี่ดึงแน่ๆเลยนะพี่
อ๋อ ปวดผม ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
อ่ะดึงอ่ะคราวนี้ผูกเลยครับ
พอไหม
โอเค ไม่คิดถึงตองแกออกเลยพี่
ไม่รู้ล่ะ
เดี๋ยวคราวนี้เอาผ้าคลุมเอาไว้ก่อน
ผ้าคลุมเหรอ
ครับผม
อ๋อ
คลุมไว้อย่างนี้
ไม่ยากเลยท่านผู้ชม
โอเค
อ่ะ
ลองทรงครับพี่ไม่
ลอง แหม่ไม่ตัดผม
คลุมไว้ คลุมไว้
คลุมไว้
เดี๋ยวเราเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งว่ายังอยู่นะยัง
นี่ไง
อยู่นะผม
ยังอยู่
พร้อมนะครับเอาผ้าคลุมมาช้าๆเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพี่ผมจะจับเวลาตัดหัวมือออกมานะ
ครับ
โอเคไหมเอาเปิดดู
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ผมมัดไว้นะคุณผู้ชม เนี่ย
นี่ลืมมือผมเนี่ย
มือเส้นเลือดขึ้นเลย
แรงมากเลย
เอาใหม่ดิ
เดี๋ยวคุมมาใหม่เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการนับคุมมาเริ่มเราพี่ครับ1 2 3 เอาแบบนี้
1 2 3
โอเคพี่เปิดให้ดูอีกที ยังแน่นอยู่ไหมเช็คก่อนเดี๋ยวหาว่าโดนแก่แล้วแน่นไหม
เฮ้ย มันแน่นอยู่ท่านผู้ชม
พร้อมนะพี่เดี๋ยวคราวนี้ผมจะเริ่มทำการแสดงชุดนี้แล้วนะ
นี่ยังไม่แสดงอีกเหรอเนี่ย พูดทำให้ผมอายคนนั่นแหละเอาไหม
โอเคพร้อมครับ เดี๋ยวไปทีกันไปทีกันเอาไปทีกันนี่นะแน่นนะครับพร้อมนะครับ
เปิดนะ นี่ แน่นนะ พร้อมสิ
1 2 3เริ่มครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้โห น้องคริสตันนักแสดงหลุดจากพันธนาการเล่นเอาพี่สมจิตของเรางงเป็นไก่ตาแตกกันเลยทีเดียวนะครับเพราะกว่าจะเข้าการแสดงแบบง่ายๆด้วยการหลุดจากเชือกที่พี่สมจิตเป็นคนมัดกับมือเองก็เล่นเอามือหลุดออกมาหลายต่อหลายครั้งแล้วล่ะครับอ้าวแล้วนี่แค่น้ำจิ้มนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยว่าน้องคริสตันเขาจะมาแสดงการหนีจากพันธนาการอะไรให้เราได้ดูกันในวันนี้
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่บนหอประชุมของโรงเรียนโยธินบูรณะ2นั่นเองครับ
ครับผม
นี่คือ
หอกและจะจุดไฟที่มีอยู่3อัน
ครับ
ผมจะต้องเข้าไปในนี้แล้วก็ ผมจะมัดโซ่ที่มือ
เอาโซ่มัดไว้ที่มือ
ครับผม
แล้วเข้าไปในกล่อง
ครับผม
หลังจากนั้น
ผมจะต้องเรียกได้ว่าต้องหลบต้องใช้ความสามารถพิเศษในการหลบหลีกหอกอันนี้3อันที่จุดไฟในการตอนที่ผมสะเดาะโซ่ออกมา
ถ้าคุณช้าไฟคลอกตาย
ใช่ครับ
ซึ่งไฟนี้จะถูกจุดขึ้นมากับหอกที่มีถึง3หอกด้วยกันซึ่งพี่สมจิตก็ทำการตรวจเช็คอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ้าวเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันนะครับว่าพ่อหนุ่มคริสตันจะสามารถหลุดจากพันธนาการนี้ไปได้อย่างไร
กุญแจอยู่ที่ผมเรียบร้อย อันนี้คือโดนล็อกเรียบร้อยครับท่านผู้ชมนี่ถูกพันธนาการโดยกุญแจมือรับรองว่าถอดไม่ออกแน่นอนครับนอกจากกุญแจที่อยู่กับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปดูตรงห่างๆดีกว่าครับ เอาละฮะตอนนี้นะครับ91 92 93เข้าไปในกล่องแล้วครับ กุญแจ ถูกล็อกไว้ที่มือตอนนี้กำลังจะใช้ น้ำมัน จุดที่ปลายหอกแล้วเอาหอกแทง คิดว่าเป็นยังไง ไม่รู้
ไม่ละ
แล้วไม่รอดเลยเหรอ อ้าวไฟลุกแล้ว กลัว เฮ้ย เฮ้ย แทงเข้าไปแล้ว หอกที่สอง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแทงทะลุเข้ามาแล้ว และหอกที่สาม สามหอกเลย เฮ้ย เอ้าแล้วคนไปไหนอะ เฮ้ย ท่านผู้ชม ไปตอนไหน
ไม่เพียงจะหลุดออกจากพันธนาการได้เท่านั้นนะครับแต่คริสตัลยังไปโผล่อยู่ด้านหลังพี่สมจิตเฮ้ยทางนู้นเฉยเลยล่ะครับคุณผู้ชมทำเอางงกันทั้งบางเลยล่ะครับเป็นไปได้ยังไง
มึงไปตอนไหนวะ โอ้โหงงมากเอางี้ดีกว่า น้องคริสตันครับคิดว่าจะมีโชว์อะไรอีกที่แบบตื่นเต้นมากกว่านี้ไหม
เดี๋ยวคราวนี้ผมจะ มีตู้ใบหนึ่ง
ครับ
ลงตู้เหมือนกันแต่ตู้นั้นจะต้องมีน้ำอยู่ด้วยล็อกกุญแจ ข้อมือหนึ่งอันอีกอันหนึ่งล็อกปิดไว้ที่ประตูข้างบนฝาตู้
ถ้าหาก ออกมาไม่ทัน
ติดอยู่ข้างในครับ
ตายสิ
ครับผม
หลังจากหลุดพ้นจากไฟมาได้ตอนนี้คริสตัลก็จะใช้น้ำเข้ามาเป็นส่วนประกอบในการแสดงหนีจากพันธนาการนั่นเองนะครับซึ่งในตู้กระจกนี้ถูกปิดสนิททั้ง4ด้านจากนั้นก็ทำการเติมน้ำลงไปจนเต็มจากนั้นก็จะนำกุญแจมือมาคล้องเข้ากับมือของตัวเองและฝากล่องด้านบนด้วยนะครับซึ่งครั้งนี้คริสตัลบอกว่าต้องอาศัยความไวและความชำนาญในการที่จะหลุดออกจากพันธนาการทั้งหมดก่อนที่จะหมดอากาศหายใจนั่นเองซึ่งอุปกรณ์ที่จะใช้ไขพันธนาการในครั้งนี้มีเพียงเหล็กแหลมแท่งนี้แท่งเดียวเท่านั้น
มาดูความสามารถของคุณคริสตันดีกว่าว่าเขาจะดำน้ำต้องใช้วิธีการดำอย่างไรการสะเดาะกุญแจจะสะเดาะอย่างไรเราไปอึ้งทึ่งเสียวกันเลยครับ
ครับผม
เปิดครับ ตอนนี้คุณคริสตันอยู่ในใต้น้ำเลยเอาละครับเริ่มครับไปแล้วครับ ไปแล้วเอา เฮ้ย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  ดูด้วย ดูด้วยฮะท่านผู้ชมน้ำไหลติ๊กติ๊กติ๊กเลยนี่เอาแล้วเอาแล้วมือชามือเหลืองแล้วเฮ้ยออกแล้วหนึ่ง เฮ้ยยังไงยังไง ยังไง เฮ้ยดูด้วย เฮ้ยพารา ด่วนเลย เฮ้ย ยังไงเนี่ย อ๋อโอ้ยใจหายโอ้ ทำบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยทำกิ๊บล็อกหลุดเฉยเลย ผมเราตื่นเต้นแทนออกยังออกยัง เอาออกเรียบร้อย เฮ้ย เปิดสิเปิด หยุดเวลา โอ้ย เราอยากจะบอกให้ท่านผู้ชม สำเร็จฮะ เวลาอยู่ที่55 วินาที
กับการปลดกุญแจมือด้วยเหล็กแหลมของคริสตัลนั้นต้องใช้สมาธิอย่างมากเพราะถ้าเคลื่อนไหวเยอะจนเกินไปก็จะทำให้อากาศที่กักเก็บภายในปอดหมดเร็วกว่าปกติต้องเคลื่อนไหวให้น้อยและมีสมาธิในการที่จะไขกุญแจมืออีกด้วยล่ะครับคุณผู้ชม
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับผม
นึกถึงอะไรอยู่
โอ้โหนึกถึงพ่อแม่เลยครับผม
หน้าพ่อแม่ลอยมาเลยเหรอ
ครับผม
โอ้หลังจากนี้ครับตู้น้ำเล็กๆลงไปดำได้55 วินาที
ครับผม
ต่อไปมีอะไรให้กับแฟนๆอึ้งทึ่งเสียวบ้างครับ
ต่อไปนี้ผมจะมีเป็นชุดที่เรียกว่าพิเศษเลยผมจะมีกุญแจ หลายๆดอกจะมีอยู่หนึ่งดอกที่สามารถไขกุญแจได้
เอ้า
และเอาหนึ่งดอกนี้ไปผสมกับอีกหลายๆดอกที่มันไม่สามารถไขได้แล้วผมจะต้องรีบหากุญแจดอกนั้นให้เจอในการไขแล้วผมจะต้องหลุดขึ้นมาถ้าไม่งั้นถ้าผมหาไม่เจอเนี่ยผมก็จะติดอยู่คราวนี้ลงไปในสระเลยครับ
แล้วทำไงอ่ะ
ทั้งน้ำทั้งไฟกันไปหมดแล้วล่ะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันต่อช่วงหน้าว่าคริสตัลนักแสดงหนีจากพันธนาการคนนี้จะนำความอึ้งความทึ่งและความสั่นเสียวอะไรมาให้เราได้ชมกันอีกครับคุณผู้ชม
ต้องถามน้องคริสตันก่อนว่ามีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ตอนนี้ 99% ครับผม
ได้ข่าวว่าทำครั้งแรกด้วย
ครับผม
ตอนนี้เราพันธนาการน้องคริสตันหมดแล้วครับพร้อมแล้วไปเลยครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันนานจังอะไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว
อึ้งทึ่งเสียวกำลังสอง